ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินยังได้ยินไหมวะ พี่ว่าเขาได้ยินผมปะ ผมไม่รู้ว่ามีใครดูอยู่อ่ะผมว่าไม่น่ามี ไงล่ะเรามัน เรามันปกคลิปมันยังไม่มีเลยอ่ะมึงจะมีอะไรอ่ะ ไม่มีไม่มีอะไรสักอย่าง ขอเพียงแค่เธอหยิบมีอัพอัพอัพออไหน นะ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  ที่ผมผมเล่นเกมอยู่ ผมเล่นเกมอยู่เลยพี่ ผมต้องมีใครดูอยู่ผมว่าไม่น่ามี ไงล่ะเรามัน เรามันปกคลิปมันยังไม่มีเลยอ่ะมึงจะมีอะไรอ่ะ อ๋อแล้วก็ผมผมไม่ได้ใช้ไมค์ ผมผมไม่ได้ใช้ไมค์นะพี่ ขี้เกียจเอาไมค์ว่ะ เนี่ยเรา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 ต่อไปไปบอกใครได้บ้างว่าผมไลฟ์สดอยู่นะไปบอกใครได้บ้างนะ เนี่ยแปะแปะในนี้แล้วกันผม ผมผมไลฟ์สดอยู่ผมเหงามาก ผม ผมผมผมมาหา ผมผมเออ ผมผมไลฟ์ เล่นแบบเงาเงาอยู่ ผมว่างก็มาดูได้ครับ มาดูได้นะครับ ไม่ได้ครับ ผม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 เหงามากเลยผมผมไลฟ์มาผมพูดคนเดียวมาห้านาทีแล้ว ว่างก็มาดูได้นะครับ มามาจอยมาม่วนมาคัก ผมว่า โอ้ เล่นอะไรดีอ่ะชีวิตอ่ะ Please Somebody พรุ่งนี้วันศุกร์เนาะพรุ่งนี้วันศุกร์ เอาละจับเวลาเราจะมาไลฟ์กันกี่นาทีดีเราก็ไม่เยอะกันนะมันก็ไม่นานขนาดนั้นนะแต่ขึ้นชื่อเป็น Stardew เกมดูดวิญญาณมันก็ต้องนานอยู่แล้วเพราะว่าอาจสามสิบนาทีไป speedrun ที่ที่ก็ไม่ speedrun หรอกก็ไม่แคร์ด้วยจะมีใครมาดูหรือไม่ดู I I don't care นี่จริง I don't care Boston ฉัน ฉันฉันมาเพื่อ มาเพื่อเล่นเกมให้พวกคุณดู ไม่ได้ให้พวกคุณบ่น แต่คุณนี่แหละบ่น แล้วโหแหลกจังเลย เอาละได้เวลาซื้อคอมใหม่แล้วยัง มันถึงเวลาที่เราต้องซื้อคอมใหม่แล้วหรือยังเออ เรื่องนั้นเราก็ไม่อยากทราบได้ I don't care นี่จริง I don't care Boston ฉัน ฉันฉันมาเพื่อ มาเพื่อเล่นเกมโอ้โหพี่ผมผมว่าผมว่าตายว่ะนึงนะ ผมผมว่าตายว่ะตายแน่ โอ้โห งึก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 เลยอ่ะ อือ night market คืนนี้มี night market ผมต้องทำอะไรวะ วันนี้วันอังคาร เฮ้ย Spirit, I'm really happy today. They will do the best to shower everyone with good fortune. Yeah, they better do. โอ้ดิโอ้ย Hi, Mary. Thanks for helping me clean up around the valley. The waters are looking much cleaner. I think everyone will appreciate it. I know I will as a way of saying thanks. I wanted to teach you how to grow your own fiber. I hope I hope this I hope it's useful. Linus Poppins List Fiber Seed โอ้มันโหเมื่อกี้มันมันแหลกมันแหลกอยู่นะ มันมันมันแหลกอยู่นะว่าบ่ามันมันมันแหลกอยู่นะ Mary, you are lucky I found you. <laughs> อ๋อใช่กูจำได้แล้วเมื่อคืนกูกูมาไม่ถึงบ้านกูสลบ โอเค อ่า You are lucky I found you last night. You were unconscious and someone was searching your pocket. อืมต้องเป็นเอเลี่ยนแน่เลยอะ That must be the alien. I have no idea how much money they took. They run away as soon as I approached. Be more careful. They, no, no. He didn't take. If it, if that was alien, he didn't take my money. He he must sniff me. He thinks he do smell me. Ew, that's much worse than steal my money.
พี่ผมยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไงเนี่ยผมผมอยากตายแล้วอ่ะ โอ้โหโอ้โหเล่นคนเดียวกูยังจะขนาดนี้เลยอ่ะพี่โอ้โหพอ livestream แม่งหนักเลยอ่ะตอนเล่นคนเดียวมันก็เป็นอย่างนี้แหละแต่มันไม่หนักเท่านี้ไงเออ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ตอนแรกตอนแรกอ่ะสปริงกับซัมเมอร์มันยังโอเคไงพอมา fall เท่านั้นแหละ มา fall เท่านั้นแหละโอ้โห โอ้โหเลยอ่ะโอ้โห เมื่อไหร่กูจะไปทำกูจะทำอะไรนะ อ่ะใช่แล้วก็ผมเล่นตามสไตล์ของผมเองนะผมผมไม่แคร์หรอกว่าคุณจะว่ายังไงเพราะว่าไม่มีใครดูอยู่แล้วอ่ะจริงๆ ช่วยทำเสียงอะไรเกรงใจเกรงใจอวตารสาวน้อยมึงบ้าง ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพวกผู้ชายมันถึงได้ชอบชอบแบบสร้างอวตารแบบสาวน้อย แต่ก็ พูดพูดเหมือนกูไม่เข้าใจตัวเองอ่ะ ใช่เป็นเป็นชายแท้แท้ๆแต่ทำไมสร้างอวตารเป็นสาวน้อยแล้วก็มันน่ารักอะ ก็มันน่ารักอ่ะชายแท้ทุกคนเขาก็อยากเป็นสาวน้อยกันทั้งนั้นแหละ ทุกคนมีความฝันว่าอยากจะเป็นสาวน้อยเว้ยเข้าใจปะ คือผมแค่อยากลองเป็นผู้หญิงดูครั้งหนึ่งอยากผม อ่าฮะฮะ โอ้ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ This shit again แน่ I don't know I don't know if anyone watched this. What what dish dish <laughs> ล้างจานเลยเหรอ Is it clean?
I'm gonna talk to myself.
Is it clean now?
Uh,
No. I mean,
and
I am not sure if anyone watching this, so I'm gonna talk to myself. Yeah, that's pretty fun. And so it's pretty lame. I'm so lonely. Wait, wait. Oh, oh, oh no. It, it's real so. But I เผลอเผลอเปิดอันนี้ทิ้งไว้ตอนตอนสามีเฮ้ยเบา
No one care.
นอนยังแย่อยู่ดีแหละ แต่แย่น้อยกว่า มันก็ยังแย่อยู่ดีแหละแต่แย่น้อยกว่า ให้สนว่า no one care no one no one give a shit anyway right? Well, you better.
โอ้ยนึกว่ามีอีเวนท์ที่แท้กูแค่แหลก Hi Mary Getting pretty cool in my little cabin. เอ่อกระท่อมฉันเริ่มหนาวนิดหน่อยแล้วอ่ะ ฉัน ฉันก็เลยเอ่อมุดตัวอยู่ในผ้าห่มแล้วก็ไม่เป็นไร โอเคเรื่องของเธอเตียงเรื่องของมึงเลย <laughs> ไม่อย่างไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมัน หวัดดีมานี่ My nephew Shan has been staying at my place at the last few months. Uh-huh. So he's helping me out with the chickens, so I'm not complaining. Uh-huh. You better. You better not. You better not. My Shan is my friend, my best friends in this town. So if I, if someone, oh, is that sea cucumber? Is, is that sea cucumber? Hey, Emily. I think my hair is frozen solid. Hi, Jody. Ah, sometimes I dream about my life on my own, without a family to look after. Eh, To look after. Mm. Is that horrible? Yeah, don't tell anyone. Why did you tell me if you don't want? What, what, why did you tell me at the first place? Why? I need seaweed for a salad I making. Could someone bring one? Of course, George. แน่นอนตาแก่หมายถึงว่าแน่นอนครับตาจอร์จผมผมรักตาจอร์จมากเลยลองลงมาจากเชนน่ะผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันผมแค่ชอบอ่ะชอบคนแก่มั้งฮะโอ้ย not a gloomy day. Not not doing it as gloomy as you, Grandpa. And you cool? You should wear a ticket jacket, my dear. This weather isn't good for my joints. Oh, Alex, where the fuck are you? No, I shouldn't swear. <clears throat> Sorry for my language. If you want me to upgrade your tool, you have to give me the correct law. And you have to pay me a fee, of course. That's why no one like you. <laughs> That's why no one like you. Got to start coming up with a plan for improving our town next year. You should. เฮ้ยเดี๋ยวฉันฉันมีซีวีตอยู่แล้วนี่หว่าแล้วคือคือกำลังจะไปตกซีวีตไง แล้วเพิ่งนึกได้ว่ามีซีวีตอยู่แล้วซีวีตแค่โดนทำร้ายสวัสดีครับตาจอร์จตาจอร์จฮะ Hey, you bought me the item I asked for.
Really appreciate it. Here's a little something for your trouble. You better. ไม่ไงเนี่ยกลายเป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแย่จัง ทุกครั้งเวลามีใครพูดอะไรเราไม่เราไม่ชอบตอบให้เลย you better ไม่ว่าไม่ไม่แย่เกินไปว่ะ จริงพี่พี่ว่าไงผมว่างั้นแหละเออใช่ไหมพี่ ใช่ป่ะ ผมแบบโอ้ โอ้พี่โอ้โห โอ้โห โอ้โหทำไมในนี้มันเขียวมีคนดูสี่คนแต่ไม่แต่ไม่มีแบบ มีอันนี้อันนี้แค่คนเดียวเองอ่ะโอ้อะไรอ่ะพวกคุณรายงานตัวนี้ไม่ว่าพวกคุณจะเป็นใครก็ตาม whoever you are whoever you are just send some message to โอ้อีว อี Linus ah that feel good no you อะไรนะแม่งโคตรเอ่อละจอเลยว่ะอี ทำไมเราต้องแหกขี้ตามาเพื่อเห็นเอ่อ คนป่าอาบน้ำวะ แล้วแล้วทำโอ้ยเหี้ยกูเป็นคนไปวางเอาไว้ กูเป็นคนไปวางเอาไว้เองแหละ แค่พอร์ตตรงนั้นน่ะ แคปแท็บช่างมันเถอะ อะไรก็ช่าง กูเป็นคนเอาไปวางไว้เอง แล้วมันทุเรศมากเลยตอนเนี้ย The bottle never been cleaner. Yeah, and the same goes for me. <laughs> เออ โอเค ถ้าถ้าอะไรนะเออเขามีความสุขเราก็มีความสุขเนาะ As long as you happy อะไรนะ As long as you happy แล้วแบบคืออาบน้ำท่ามกลางอากาศอย่างนี้ในขนาดนี้เลยนะ คือโอเค การใช้ชีวิตอยู่ในป่าจะทำให้นายแข็งแกร่งขึ้นจริงๆแหละ The water here comes from geysers high up in the mountain. I traveled to the source once just to pay my respect to the water. Okay, okay. So about now, I had to ensure something. อเล็ก อเล็กอยู่นั่น เอเอเลียส เฮียเอเลียสมึงจะอยู่ที่นี่ทั้งวันไม่ไปไหนเลยจริงๆเหรอ Hey yo เอเลียส Hey yo Mary, are you here to explore the mines? เอ่อไม่ ไม่ Got to be careful when you down in the mines. I am very worried about you. You better เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว เดี๋ยวมันมาอย่างนี้อีกแล้วอ่ะไม่เข้าใจเลยว่ะ ไม่เข้าใจจริงๆ ไม่เข้าใจเลยจริงๆนะ อืมแล้วผมมาตรงนี้ทำไมวะ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เอาเฮีย ไม่ไงจะบอกว่าเอเลียสมันส่งมันส่ง mermaid trident มาให้มันส่ง mermaid trident มาให้ทั้งทั้งที่กูเพิ่งคบกับมันเมื่อวานนี้ คือคือจู่ๆแซมมาบอกกูไม่ได้เป็นคนบอกว่าออกมาคุยกับแซมนะเว้ยคือตอนแรกกูคบกับแซม
ให้เธอคุยกับฉันอีก
แต่แซมมัน
มันจะฆ่าฉัน
แซมมันบอกเลิกกู
ไอ้ บอกเลิกกู
มันไม่ได้มีระบบบอกเลิกหรอก แต่แต่แต่การที่แซมมาพูดอย่างนั้นใส่ผมอ่ะผมผมอ่ะผมตีไปเลยว่าแซมมันบอกเลิกกูเว้ยแซมมันบอกว่าอย่ามาคุยกับฉันอีกนะเพราะว่าเซบาสเตียนบอกว่าไม่ให้ไม่ให้เธอมาคุยกับฉันอีกไม่งั้นมันจะฆ่าฉัน ไอ้เฮียแซมมันบอกเลิกกู กู อืมวินเซนต์นายเชื่อไหมว่าพี่ชายนาย วินเซนต์หนูหนูเชื่อไหมลูกว่าพี่ชายหนูบอกเลิกพี่อะ พี่ แล้วพี่พี่เก็บความลับได้ไหมครับ ผมไม่อยากจะแต่งงานกับพี่เพนนีตอนผมโตขึ้นครับ กู กูอยากรู้ไหม กูถามมึงหรือยังวินเซนต์ อย่าไปบอกใครนะครับ กูไม่บอกใครหรอกวินเซนต์ อ้าวไม่เชื่อโอ้พูดจาไม่สุภาพต่อหน้าเด็กไม่ดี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  ก็แต่มัน มันเอ่อ มันอันนี้ใช่ไหม ไอ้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  มันแป๊บหนึ่งนะ อุ้ยอย่ามืดมืดมืดหน้ามืดไปแล้ว โอเค แป๊บหนึ่งนะกำลังคิดอยู่คิดกับตัวเองกันเนี่ย ว่า ว่าไอ้เนี่ย ไอ้ไอ พี เอ็น จี พี เอ็น จี ของเราเนี่ยมันมันอยู่ถูกที่แล้วใช่ปะ มันควรอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันอยู่ตรงนี้ดีปะ หรือไม่อยู่ดีหรือหรือแป๊บนึงนะขอเช็ค Discord แบบ มีใครเข้า Discord ไหมครับคือผมเหงามากเลยพี่ผมถึงได้มา livestream อย่างนี้ไง พี่ พี่ครับ พี่คะ มีใครจะเข้า Discord ไหม พี่พี่ พี่ผม พี่ผม แล้วพี่ โอ้โหเขาโอ้แต่เขาเรียนกันอยู่อะโอ้ไม่ได้ เขาเรียนกันอยู่อะโอ้โหอะไรวะ ถ้าเขาเรียนกันอยู่เราเราก็ต้องปิด stream อะพี่ แล้วกูคุยกับใครวะ ใครก็ตามที่ดูดิสนี้อยู่แล้วก็เข้าเอ้ยดูดิสนี้อยู่แล้วเข้า stream มาด้วยนี่คืออะไรนะมันมันมันยังไงนะมันยังไงนี่ มันต้องเอ่อดูไลฟ์นี้อยู่แล้วเข้า stream เอ้ยเอ้ยอะไรนะ อืม ช่างมาเถอะเอาเป็นว่าเรารู้กันเนาะ พี่พูดไม่ได้ ผมแต่ผมพูดมากไงพี่ คือคือผม ผมพูดมากไงพี่ พี่พูดไม่ได้แต่ผมพูดมากไงพี่ แบบผมผม livestream มาผมก็ต้องพูดใช่ไหมล่ะ แล้วถ้าเกิดว่าผมเข้าดิสไปไปแล้วผมแบบผมรบกวนการเรียนเขาอะพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่ะจะโอ้โหเอ้ยโอ้โหเออโอ้ยเฮียเกมแหลกโอ้โหชีวิตกู ชีวิตกู แม่จ๋า แม่จ๋าเกมผมเกมหนูแหลกมากเลย แม่จ๋าช่วยด้วยเกมแหลก Holy
โอ้
Holy
แม่
Holy มากเลย
นั่นคือเกมผมแรกเนี่ยพี่
โอ้ยช่วยด้วย
ใช่ไหมพี่คอมผม
เกมแหลก
เหมือนที่ดาวหรือเปล่า
โอ้โหมันไม่เคยแหลกขนาดนี้มาก่อนนะ
เขาหักอกเซบาสเตียนและเซบาสเตียนไม่ เซบาสเตียนแฮกคอม
สาบานได้
คอมพังเลย
สาบานได้เลยด้วยเกียรติของ
อุ้ยผมไม่รู้แล้วว่าผมไปไหน
เหลือ ไม่อ่ะวันนี้ก็พูดไม่ได้ทั้งคืนอ๋อแย่จังเลย แย่จังเลยนะ
What
นั่นแย่
right now ทำเดี๋ยวก่อน ปิด มันจะช่วยไหมปิด
เจ็ด
ปิดแท็บ
แปด
ปิดคอร์ดแบบ
แย่กว่านั้นคือเกมผมแรก
Is it gonna help?
เกมพี่
Is it gonna help? กลายเป็นออโต้บอทไปแล้ว
ไม่นะพี่คอมผมจะระเบิดเหมือนที่ดาว
ยังไงสิ
หรือเปล่า ตอนที่เขาหักอกเซบาสเตียนและเซบาสเตียนแม่งเซบาสเตียนแฮกคอมอ่ะคอมพังเลย อุ้ยผมไม่รู้แล้วว่าผมไปไหน ช่วยด้วย แป๊บนึงนะ What What should I do right now? อืมเดี๋ยวก่อนนะไปปิด มันจะช่วยไหม
หาย
ปิดแบบปิดแท็บ
มาเลย
ปิด แบบ Is it gonna help? Is it gonna help? กลายเป็นออโตบอทไปแล้ว ยังไงสิ ทีมมันมัน มันแหลกกว่า ชิบหายตายห่า ชิบหายตายห่า ตายห่ากันหมดเลย
พี่ผม ผมยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยอ่ะ มัน มันเล่น เหรอ เอ้ย มัน มัน แม่ง แป๊บนึงนะมันมันแหลกมากเลย มันมีอะไรสักอย่างผิดพลาด และผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร หยุดบัดเดี๋ยวนี้ stop ปุ กู แม่งเอ้ยเราเจอกันคราวหน้า ในวันนี้ทุกอย่าง พร้อมกว่านี้ แลก